ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบผมฟิวทีวีอีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็อัดต่อจากเอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับ อันนี้นะครับ นี่เป็นมาเข้าเรื่องกัน นี่เป็นของจากที่เราชนะไอ้ลูกน้องมันนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไร ที่จริงแล้วมันมีมอดนะครับ แต่มอดมันหายไป แป๊บนะครับ อันนี้เราจะสู้กับหัวหน้ามันนะครับ อันนี้ก็เป็นของต่างๆ ที่จะให้สุ่มนะครับ มีแค่สองอย่างแค่นี้นะครับ เราก็มาเริ่มสุ่มกันเลย ปึ๊บ ได้อะไร โอ้โห แล้วดาบล่ะ แล้วดาบล่ะ What นี่ผมไม่ได้ดาบเลยเหรอ แล้วจะสู้กับมันไง What the แล้วผมจะสู้กับมันได้ไง นะครับ อันนี้คือว่าผมขอแล้วกันนะครับ ขอสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ดาบแล้ว อ้าว แล้วดาบอยู่ไหนล่ะ อ้าว เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น อ้าว นั่นเหรอ ได้ดาบอะไร โอ้โห ชิวๆ บอกเลย ชิวๆ ครับ โอ้โห ได้ดาบนี้มาแล้ว ก็ชิวๆ ดี <coughs> บอสเลือดเท่าไหร่วะ บีเหรอ เลือด 10,000 นะครับ เสียเวลามามากเลย เราไปเจอกับบอสเลย เดี๋ยว ขอกลับไปบ้านแป๊บ โอ้โห แล้วไอ้บัฟเลือดนี่มาจากไหนวะ มีเสียวครับ มีเสียว เสียวไส้ เสียวตูด โอ้โห ไปเถอะ ช่าง โอ้โห โคตรตุกเลย โคตรตุก เราจะมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน จะเริ่มอีก 3 2 1 0 ทุบ อ้าว ทำไมมี 800 สู้ไปเถอะ ดอ ดอ โอ้โห ดูดาบดิ GG เลยครับ GG แอะ บอกเลย GG โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หรือว่าแถมอีกตัวหนึ่ง ดูเหมือนบอสนะ โอ้โห 100,000 ไปเลย เอาเกาะไป เอาไป เอาไป ดาบ ฟาด นี่จุดไฟ เอาไปเลย นี่ ยุงกัด นี่ นี่ โอ้โห เพิ่มมาแล้ว โอ้โห โคตรตุก แป๊บนะครับ มาดิ ซอมบี้ อะไร อะไร มา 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 หมวกแตกแล้วไง โอ้โห GG บอกเลย GG แป๊บ เกาอ่ะ บอกเลย เลือดแค่นั้นเอง มาสู้กับ Diamond Sword โอ้โห โอ้โห อะไร ถ้ามันมีดาบแตก เดี๋ยวก่อน ตบยุงก่อนครับ ถ้าดาบมันมีแตกนี่ โอ้โห เลือดแค่นั้นเอง โอ้โห มานี่ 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 โอ้โห โอ้โห เดี๋ยววิ่ง วิ่ง วิ่ง อ่ะ จะตาย อ้าย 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 จะตาย จะตาย เออ น้อง โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อ้าย ทำไมไม่บินวะ อ้าว ขอบิน อึ๊บ เออ ยุงบ้า ไอ้ยุง ยุง มา ยืนบนนี้ ตี ไป อ่ะ ตีไม่โดน นี่ ไป ไหน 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 นี่ นี่ ตี ตีเข้าไป กินหมด รู้สึกหิวข้าวแหละ ไม่ได้กำลังตื่น อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ ไม่ตีไม่เข้า เอ้ย อึ๊บ นี่ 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 เออ เออ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ตายแล้ว ลงไปบวกเลย ลงไปบวก โอ้ย อึ๊บ ตึ๊บ โอ้โห มา บอกเลย ลงไปบวกเลย แอะ แอะ จะตาย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อีหนู จกมาฟัน ได้มาแล้ว โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ขอบคุณครับ